What we should do, Steffi?
Take an Uber, and Tani is gonna pay.
Oh my god.
Hello, customers.
Okay.
The eleven fifty-one train to Southern Cross has been cancelled.
สวัสดีค่ะ กลับมากับช่อง Mali takes you ทุกคนวันนี้ก็พามาลอง ขนมหวานของอาร์เจนตินา ประเทศอาร์เจนตินานะคะ นี่เราก็ซื้ออันนี้มา แบบนี้เลย ชิมของเพื่อนแล้วคืออร่อยมากก็เลยไปซื้อมาอืม
Dulce de leche.
อื ม Can you tell me what is the name?
Milhoja
Milhoja
and cañón.
and Cañón.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเบรกนะทุกคน เราลองซื้อขนมอาร์เจนตินามากิน อร่อยมาก ตอนนี้เย็นแล้ว อากาศดีมากๆ ประมาณ ยี่สิบ องศา ผู้คนก็ทยอยเดินเข้างานกันมาเรื่อยๆ มาดูคอนเสิร์ต มาซื้อของกิน คึกคักสุดๆไปเลยแหละ ส่วนเรานั้นก็ทำงานเรื่อยๆ วนไปค่ะ วนไป นี่ก็ใกล้เวลาจะเลิกงานแล้ว เดี๋ยวนายจ้างขับรถไปส่งที่สถานี เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้น
Cross has been cancelled. We're sorry for the inconvenience.
She's taking a
Oh my god ทุกคนสิ ตอนนี้คือเรารอรถไฟกลับบ้านตอนห้าทุ่มสี่สิบหกนาทีแล้วเราแล้วเราอะรอรถไฟมาตอนห้าทุ่มห้าสิบนาทีใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เขาก็เพิ่งประกาศว่า รถไฟรอบสุดท้าย
I don't believe them.
cancel. Oh my god, how
I don't gonna believe them.
how we can back home? Oh my god. And I think
And we have to pay an Uber. It's the only way.
แล้วคือทุกคนคิดดู
After Mega
ที่จริงอะถ้าเขายกเลิกใช่ไหม เขาต้องบอกก่อนสักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงดิ
Why Melbourne is a shit?
How we can back home
So we can sleep here.
in
I don't understand. I don't understand what is a fucking
in ten minutes อีกสิบนาทีก็จะ
name.
อีกสิบนาทีก็จะห้าทุ่ม เอ้ยไม่ใช่ อีกสิบนาทีก็จะเที่ยงคืน แล้วดูใน map เขาบอกว่ารถไฟมาตอนห้าทุ่มห้าสิบแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งประกาศว่ารถไฟยกเลิก Oh my god.
Maybe we can no, but they are renting a bus.
What we should to do? เราทำไงดีอะทุกคน ผู้ร่วมชะตากรรม
So can we check like they have the bus?
What we should to do?
We sleep here.
No.
No.
We we check the bus.
What we should to do, Steffi?
Take an Uber, and Tani is gonna pay.
Oh my god.
Hello, customers.
Okay.
The eleven fifty-one train to Southern Cross has been cancelled. The eleven fifty-one train to Southern Cross has been cancelled. We're sorry for the inconvenience.
Eleven thirty-one. What is mean eleven thirty-one?
Fifty-one.
เออ เอาไงดีอะทุกคน เอาไงดี
เรารอรถไฟจนนาทีสุดท้าย ในที่สุดรถไฟก็ไม่มาทุกคน สรุปเราเรียกรถจากแอปดีๆกลับบ้าน อยากเตือนว่าถ้าใครรับงานนอกเมือง เราเลิกงานดึกเนี่ย ระวังเรื่องกลับบ้านดีๆนะ เพราะรถไฟยกเลิกได้ตลอดเวลา ค่ารถก็แพงมากเช่นกัน